สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่เช้าอากาศแจ่มใสแล้วก็เป็นวันที่อากาศดีมากๆวันหนึ่งเลยครับผมแต่วันนี้นะครับผมคุณแม่แล้วก็น้องๆองอ,งอีกสองคนนะครับเราจะไปทานบุฟเฟอร์่สตอเบอรี่กันอีกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้จะเป็นสวนใกล้ใกล้บ้านครับผมขับรถไปประมาณ10นาทีได้ครับผมครั้งนี้จะเป็นพันของอากิฮิเมะน,นะครับ 皆さんこんにちは今日もあのイジゴカリやってきました今回です、ね、家の四角でストーベリーフィルス北坂というところなんですけども初めて来たので、まあ、ドキドキしますね楽しみしてます皆さんも。<laughs>

違うんで今回めちゃめちゃでかいの、うん、<laughs> おいしいでかくないですかこれ

ไม่เห็นหน้าคุณแม่นะดูว่าคุณแม่คุณแม่เข้ากล้อง จัรกินโซเดีเป็นอะไรที่ปริ่มากปริ่ให้กินทุกวันเต็มไปเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวน่าแมน ใหญ่ามากเดี๋ยวเท่าน้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคอยลุกซิหวานอ่ะเนี่ยทำมากทำมากหวานหวานหวานกินมือเดียวไม่ได้ต้องกินสองมือ เวลาใกล้จะหมดแล้วทุกคนต้องรีบกินวันนี้ได้กินแค่สามสินาทีเองอ่ะตัดไปแล้วนะจ๊ะอร่อยมากฮัหม่อ่กอืมเล้โอไนลินะตัวนี้อืมมันกวเหมือนกัน

うん、mm hmm. mm hmm.